ตอนนี้ยืนรอเข้าแถวอยู่บริเวณหน้าลิฟต์แก้ว แถวคนที่จะมารับบัตรคิวเพื่อทำพาสปอร์ตนี่ยาวมาก เห็นเขาบอกว่ารับทำวันละ500ถึง700คิว ถ้ารอห้างเปิดนี่คิวเต็มแน่เลยเพราะตอนนี้หลายร้อยคนละ เดี๋ยวกำลังเดินนะ ห้างยังไม่เปิดห้างเปิด 10:30 น.อันนี้เป็นข้างล่าง อันนั้นคนจะมาทำพาสปอร์ตต้องเตรียมตัวมารับบัตรคิวก่อนนะคะ บัตรคิวที่เขาให้รอบแรกนี่จะเป็นบัตรคิวสีเขียวเห็นว่าก็ยังไม่ใช่บัตรคิวทำพาสปอร์ตจริงนะ จะเป็นบัตรคิวที่เราจะให้เรามากรอกข้อมูลเฉยๆ แล้วก็ต้องรอประมาณ
มาแถวสุดท้ายด้วยเด้อมาแถวสุดท้ายเนี่ยมา
ชั่วโมงหนึ่งเขาจะเรียกประมาณ100 คนน่ะ
มันมีทั้งหมด3แถวนะ
ถ้าจะได้บัตรคิวสีขาวถึงจะเป็นบัตรคิวจริง
ใครที่ไม่ไหวก็นั่งก่อนเด้อปวดเข่าน่ะ
ถ้าได้บัตร ตอนนี้
โอเค ต่อมาได้
เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ตลอดเพราะว่าอาจจะสับสนเรื่องบัตรคิวเพราะส่วนใหญ่เดินมาเนี่ยจะได้บัตรคิวจากรปภ.เข้ามาข้างในถึงจะได้บัตรคิวสีเขียวซึ่งก็ยังไม่ใช่บัตรคิวจริง เดี๋ยวพอได้บัตรคิวสีเขียวก็ต้องไปกรอกข้อมูลอีก กรอกเสร็จก็ต้องรอเจ้าหน้าที่เรียกเขาจะเรียกครั้งละประมาณ 15-20 คนน่ะชั่วโมงหนึ่งประมาณ100คนเพราะฉะนั้นถ้าเราได้คิว หลัง200เนี่ย เที่ยงก็ไม่น่าเราจะได้ทำก็ไปทำธุระอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยมาทำพาสปอร์ตนะคะ ถ้าใครได้คิวท้ายๆนี่อาจจะมาทำสักบ่าย 3บ่าย 4ก็ได้ เพราะว่าวันหนึ่งเขาแจกคิวประมาณ500ถึง700คิว เห็นบอกว่าวันจันทร์นี้จะเยอะที่สุดวันจันทร์ประมาณ700หลังจากนั้นก็บางวันก็500 600อะไรประมาณนี้แต่วันนี้เท่าที่ดูก็เยอะเหมือนกันนะวันนี้วันศุกร์ค่ะ
มีใครมีออนไลน์ไหม
คิวเยอะมาก
ออนไลน์มีป่ะไม่มีเนาะไปเข้าแถวเด้อ
เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังนะคะ ตอนนี้รอรับบัตรคิวสีเขียวอยู่เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ น่าจะได้คิวที่300 400หรือมั้งคนเยอะๆ